สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับ เข้าสู่บรรยากาศที่ วัด ศรีอุดม บ้านกุดลมตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ เช้าวันนี้เป็นวันพระ วันดีนะครับที่ชาวบ้านได้ มาอยู่ บริเวณวัดนะครับ ผมอยู่ หน้าศาลาการประเรียนครับผม 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะครับ ถือโอกาสนะครับ บอกบุญ โฟกัสตามป้ายนี้ด้วยนะครับ พี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับ ประธาน หลักกฐินสามัคคี วัดศรีอุดมนะครับ วันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 บอกบุญมาทางคลิปของหน่องแลนเดอร์นะครับ พี่น้องครับ ชาวบ้านก็ ทยอยเข้ามาสวัสดีครับพ่อครับแม่ครับผมสาธุสาธุครับ
ถ่ายให้หน่อยนะ
ครับผมครับผม มีโทรศัพท์ไหมล่ะฮะ ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับ เอาเป็นวิดีโอหรือเป็นภาพครับ
เอาทุกอย่างนั่นแหละ
รบกวนเอากระเป๋าออกด้วยฮะ
ฮะ
นั่นแหละฮะเอากระเป๋าออกครับเพราะว่าผมถ่ายสองมือฮะ มือหนึ่งมือฮะต้องเนี่ยเอากระเป๋านี่ออกครับ เดี๋ยวมันจะบังกล้องเวลาผมจับฮะไม่สะดวกครับ
ยังไงอ่ะ
ออกได้ไหมฮะ
ถ่ายนิ่งๆก็ได้
เพราะถ้าอย่างนี้มันปิดฮะผมใช้สองถ้าถ่ายก็ต้องใช้สองมือนะฮะถ้าอย่างนี้ก็ปิดกล้องนี่ฮะก็ไม่เห็นกล้องนี่ฮะ เนี่ยถ้าผมจะจับท่านี้ สองมือครับ เนี่ยแต่ว่าถ้าปิดกล้องผม ถ่ายไม่ได้ฮะ <laughs>
ถ่ายนิ่งๆก็ไม่ได้เหรอ
ไม่เนี่ยตอนนี้ผมเดินคลิปกล้องมือขวางผมอยู่ครับ นี่ฮะ ไหนผมจะลองจับดูผมจะ
ออกไม่ได้ไม่ออกกัน
มันต้องอยู่ท่านี้กลัวมันไม่แม่นนะเนี่ยมันจะไม่แม่นนะ
นิ่งก็ไม่เป็นไรหรอก
ครับผมไม่แม่นไม่เป็นไรงั้นเอาเฉพาะภาพนิ่งนะภาพนิ่งก็ได้ครับผม ขออนุญาตนะครับ เพิ่มช่องทางในส่วนของโฟกัสภาพของคุณแม่นะฮะที่เขา เดี๋ยวนะฮะ 5 4 3 2 1คุณแม่ลองตรวจภาพดูครับ ลองตรวจดูครับมันจะเอียงๆหน่อยนะฮะเพราะว่า มัน ลองดูฮะ ได้ขนาดนี้ฮะ <laughs> มือซ้ายผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม เดี๋ยวถ้าสมมติว่าผมหยุดถ่ายทำแล้วถ้าแม่ยังไม่กลับแล้วผมจะถ่ายให้อีกทีนะฮะครับผม ก็จะ เข้าร่วมกิจกรรมนะฮะกับชาวบ้านที่มาให้ผมนะครับถ่ายภาพให้นะครับผม เราเข้าสู่บรรยากาศ การเดินคลิปต่อนะครับพี่น้องครับผม เมื่อกี้ก็เล่าสู่ฟังถึงวันเสาร์ที่2พฤศจิกายนพุทธศักราช2567นะครับ บอกบุญบอกบุญนะครับขออนุญาตพาเดินเข้าไปในศาลาครับผมศาลาการประเรียนวัดศรีอุดมนะครับดูด้านในเขาจะมีอะไรให้เรา ชมบ้างครับพี่น้องเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ผมขออนุญาตเริ่มมุมด้านนี้ก่อนนะครับ ผมจะยืนอยู่มุมนี้นะฮะ จะเป็น มุมที่ดีที่สุดนะครับเราสามารถ เห็นนะครับ ประตูด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ครับ ตอนนี้เป็นเวลานะ 6:35 น.ครับผม ขออนุญาตพารับศีลรับพรจาก หลวงพี่โลครับ สาธุสาธุสาธุครับ พาเข้าสู่บรรยากาศการใส่บาตรก่อนนะครับ จะมีชาวบ้านนะครับ ประตูซ้ายนะฮะ ยายเหลืองครับยายเหลืองเข้ามาแล้ว ใส่บาตรทุกเช้าวันพระก็มาวัด ก็จะเป็น แม่สมคิดนะฮะเข้ามาแล้วครับ จะขออนุญาตบรรยายในส่วนเราทราบชื่อท่านนะครับ ถ้าผมไม่ทราบชื่อก็ คงไม่ได้บรรยายนะครับผม คุณแม่ท่านนี้ ที่ให้ผมถ่ายภาพสักครู่นี้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วยครับ สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุครับยายเหลืองครับ ฝั่งด้านประตูนู้นนะครับ เข้ามานะฮะ ชาวบ้านก็ ผมคิดว่าคง พากันมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้วันปิดศักราชของสิ้นเดือนตุลาคม ท่านใส่เสื้อสีฟ้านะฮะนั่นคือท่านคณะกรรมการ ประจำวัดที่นี่ครับผม คณะกรรมการก็จะมีหลายท่านด้วยกันเลย ดูบรรยากาศตีฆ้องหน่อยนะครับ สาธุสาธุกับพี่พิษด้วยนะครับ มุมนี้นะครับตีฆ้องสักหน่อยนะครับ ท่านเจ้าวาดนะครับขออนุญาตนะครับซูมไปทางเจ้าวาดครับ เป็นประจำนะฮะของท่านนะครับวันพระ จับไมค์เริ่มจะบรรยาย เลื่อนกล้องมาดูท่านเจ้าวาดหน่อยนะครับ น่ารักจังเลยนะครับแม่ออกครับสวัสดีครับแม่ออกครับ ผมก็จะพามาดูมุมนี้บ้างนะฮะหัวใจในการ ที่ แม่ออกแต่ละท่านนะครับได้ จัดแต่งอาหารครับ มีอาหารเยอะแยะเลยนะครับแม่ออกนี้ครับสวัสดีครับแม่ครับ มีคนใส่ถุงมือให้ด้วยเหรอครับถุงมือซื้อที่ไหนครับแม่ครับเนี่ย ซื้อที่ไหนถุงมือฮะ ครับพี่นีซื้อถุงมือที่ไหนฮะปากซอยแล้ว ครับโอ้ ไข่พะโล้เหรอครับผมครับ สวัสดีครับท่านคณะกรรมการครับผม ดีใจนะครับที่ชาวบ้านนะฮะได้
ขอเจริญพร
พร้อมหน้าพร้อมตานะครับดูแล
พระพุทธโลกท่าน
รักษาทนุบำรุงศาสนาของคนไทยนะครับ
ในวันนี้เป็นวันพระบดีที่ 31 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันแรม
ผมขออนุญาตโฟกัสไว้ประมาณนี้ก่อนครับพี่น้อง
14 ค่ำ เดือน 11 ปีมะโรง วันนี้เป็นวันสุดท้าย เป็นวันที่ 3 เป็นวันสิ้นเดือน เป็นวันพระสิ้นเดือน ก็เราก็มาเข้าวัดทำบุญ วัดกัน
ซูมกลับครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลในการทอดกฐิน ซึ่ง กำหนดระยะเวลาในการทอดกฐิน 1 เดือน จะสิ้นสุดในการทอดกฐินในวันที่ 15 เดือนพฤศจิกายน ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 วันลอยกระทง นี้เป็น พระบรมพุทธานุญาตในการ กำหนดในการทอดกฐิน ซึ่งทางวัดศรีอุดมของเราก็จะมีการ ทอดกฐินในวันที่ 2 พฤศจิกายน ก็จะมีการ องค์กฐินวันที่ 1 พฤศจิกา ก็ กฐินนี่เป็นการทาน เป็นการทาน เป็นสังฆทาน 1 ปี 1 ปี เพราะใจว่าหนึ่งก็สามารถที่จะทอดกฐินได้เพียง 1 ครั้ง กฐินนี่ไม่เหมือนผ้าป่า ผ้าป่าจะทอดกี่ครั้งก็ได้ ผ้าป่าทอดกี่ครั้งก็ได้ แต่กฐินเนี่ยทอดได้เพียงครั้งเดียว สำหรับ พระที่อยู่จำพรรษาในวาระแห่งนี้ ก็ ก่อนจะถึงวันงานก็ ทำใจให้ ใสๆ เตรียมรอกฐินใหญ่ ก็ในปีนี้เนี่ยที่วัดศรีอุดมของเราก็ จะนำมา ก่อสร้างอุโบสถ ซึ่ง
เดี๋ยวเราดูอาหารพระและเณร
ตอนนี้ก็ได้อบรมไปแล้ว
ด้วยกันนะครับ
ช่วงที่ผ่านมาหรือที่ผ่านมา พระอาจารย์ก็ผู้ใหญ่ก็ได้เสนอไปอบรม ครูสอนบาลี ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร
ชาวบ้านมาใหม่ครับผม
ซึ่ง
สาธุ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 ครับ
ในจังหวัดชัยภูมิของเราก็ ส่งครูสอนไปอบรม4วัดด้วยกัน ก็มี วัด เรียบน้ำไหล วัดเรียบน้ำไหลอำเภอ
ดูอาหารกันต่อนะครับ
วัด ห้วยหินสวนอำเภอเทพสถิต แล้วก็วัดโพศิลาอำเภอเมืองแล้วก็มีวัดศรีอุดมของเรา ซึ่งเป็นตัวแทนไปอบรม
ชาวบ้านมาใหม่ครับผม
เนื่องจากมีผลงานในการ
ฝั่งด้านนี้นะครับ
สอนการสอบบาลีดีเด่นในจังหวัดชัยภูมิ
โอ้ เป็นรถอย่างนี้เลย
ก็เลย
ผมขออนุญาตมาดูมุมนี้หน่อยนะครับพี่น้อง
อบรมไปอบรมเจ้าหน้าที่ให้การศึกษาหรือว่า
สวัสดีครับน้าชายครับ
ไปก็เป็น
น้าชายมาจากไหนฮะกล้วยอ้อย
มาจากไงเนี่ย
สวนน้าชายเลย
ของที่ของแล้วของเขาเอามาบริจาคที่บ้านผู้ใหญ่
อ๋อ
ก็เลยคนช่วย
ครับ
เพราะว่าของเราก็มี
ครับ
อ้อยเป็นกล้วย
ครับผมมีเขียน สลักชื่อไว้ด้วยนะครับนี่ ชมนะครับ คุณพึก ประเสริฐกุล สาธุสาธุกับเขาด้วยครับผม ก็มีชาวบ้านนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นสวัสดีครับน้องวี วัยรุ่นมาวัดนะครับวัยรุ่นมาวัด เร็ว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  <laughs> ดูดีมากครับผม <laughs> วัยรุ่นมาวัดนะ ผมนะฮะจะขออนุญาตนะฮะปิดคลิป บริเวณนะครับ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ถือโอกาสบอกบุญนะครับ ท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับผม วันที่ 2 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2567 นะครับมา สะสมบุญร่วมกันนะครับกฐินเป็นบุญใหญ่นะครับที่คนไทยนะครับ รักษาประเพณีนี้มาช้านานครับผม ปิดคลิปเลยนะครับขอบพระคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ